คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
หลอกให้ทำงานออนไลน์ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรมนะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องหลอกๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับกลโกงของมิจฉาชีพอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ นั่นก็คือการหลอกให้ทำงานออนไลน์ค่ะ ทุกท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ ในการที่จะเข้าไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ดูโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพคลิปภาพคลิปเสียงต่างๆนะคะ เพื่อที่จะดูความบันเทิงในหลากหลายรูปแบบนะคะ ท่านก็อาจจะเห็นโฆษณาคั่นเวลาขึ้นมาใช่ไหมคะ หรือว่าการแนะนำเพื่อนการแนะนำการติดตามต่างๆก็ดีมา หรือว่าได้รับโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เป็นโทรศัพท์โทรเข้ามาเชิญชวนให้ทุกคนไปทำงานนะคะ ซึ่งการหลอกให้ทำงานออนไลน์เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็มีหลายหลายท่านหลายคนที่ตกไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านั้นด้วยนะคะ วันนี้ก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้นะคะ มาเตือนภัยให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ว่าการหลอกให้ทำงานออนไลน์เนี่ยมีกลโกงยังไงแล้วเราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ เราไปฟังกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความเข้าใจนะคะ กับการหลอกลวงให้ทำงานออนไลน์นะคะ เพื่อให้มีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยได้รับสายหรือได้รับการติดต่อจากบริษัทชั้นนำนะคะ โดยเฉพาะบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ชักชวนไปร่วมงานงานง่ายๆรายได้ดีนะคะ แล้วก็เราจะมาฟังกันว่าเอ๊ะแล้วงานง่ายๆรายได้ดีเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาจะหลอกว่ามันเป็นงานเสริมงานทำนอกเวลาค่ะ ไม่ต้องเข้างานประจำไม่ต้องมีการลงเวลานะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเกิดความสนใจว่าอ๋อถ้าเรามีเวลาว่างเราสามารถที่จะทำงานเหล่านี้ได้ แล้วก็มีรายได้เสริม แล้วก็เป็นรายได้ที่ดีนะคะ อันนี้ก็เรามาดูกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบว่าเป็นการเชิญชวนให้ทำงานพิเศษนะคะทำกิจกรรมหรือว่าการซื้อสินค้าในระบบออนไลน์เพื่อให้เกิดความน่าสนใจหรือความน่าเชื่อถือนะคะ หรือว่าอย่างเช่นการรับจ้างค่ะ กดไลค์กดแชร์ใช่ไหมคะ การเพิ่มยอดติดตามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วได้เงินแล้วเราก็จะคิดเห็นว่าเออไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีเครื่องมือใดๆเลยนะคะ แค่มีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะทำงานอาชีพเสริมออนไลน์เหล่านี้ได้แล้วนะคะ คือเหมือนทำหน้าที่เป็นการทำเอ่อเหมือนปั่นยอดไลค์ยอดวิวนะคะ แล้วก็ได้รับเงินค่าจ้างมานะคะ ซึ่งพอเราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่ง่ายรายได้ดี เราก็จะเกิดความสนใจนะคะ แล้วก็จะหลวมตัวโดนหลอกไปให้ไปทำงานเหล่านี้นะคะทีนี้คนร้ายก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ส่งข้อความมาเชิญชวนโทรมาบ้างใช่ไหมคะ หรือว่าส่งลิงก์เข้ามาให้เรากดเข้าไปนะคะ อ่า เป็นการสมัครงานนะคะ แล้วก็พอเราหลวมตัวเข้าไปหลงเชื่อใช่ไหมคะ อ่า มิจฉาชีพเนี่ยก็จะบอกว่า เอ ถ้าเราจะต้องการทำงานที่มีรายได้ต่อวันตามจำนวนเงินเนี่ย เราอาจจะต้องมีการลงทุนนะ มีการโอนเงินมาให้ก่อนนะ เป็นการวางมัดจำหรือว่าเป็นหลักประกันในการทำงาน แต่พอเราโอนเงินไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับงานนั้นค่ะ ก็คือเขาหลอก อ่า และเงินที่เราส่งไปโอนไปให้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น กลโกงเป็นอุบายที่มิจฉาชีพเนี่ยใช้อยู่นะคะ ทีนี้ถามว่าเมื่อไหร่ที่ถูกหลอกนะคะ เราพบพฤติกรรมหรือวิธีการดังต่อไปเนี้ย เราจะต้องฉุกคิดแล้วค่ะว่าเอ๊ะฉันกำลังถูกหลอกให้ไปทำงานออนไลน์ แล้วก็จะเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือว่า หนึ่งค่ะก็คืองานที่ทำในตอนแรกเนี่ยจะเป็นงานที่ง่ายๆนะคะ ได้เงินง่ายเช่นการกดไลค์กดแชร์อย่างที่บอกไปหรือว่าพับถุงกระดาษร้อยลูกปัดค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งการปลูกผักนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากนะคะ ท่านก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมแค่พับถุงกระดาษแบบ นิดๆหน่อยๆก็ได้เงินมาแล้วนะคะ แล้วเอถุงกระดาษนั้นจะเอาส่งไปที่ไหนยังไง เราก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะ แต่มันเป็นถุงกระดาษบางทีพับหนึ่งถุงได้แปดบาทอย่างนี้นะคะ อันนี้มันเป็นเป็นงานที่ง่ายแล้วแล้วรายได้ดีนะคะ ซึ่งพอเราคำนวณไปแล้วว่าเออหนึ่งถุงพับสมมุติห้านาทีใช่ไหมคะ ชั่วโมงนึงโอ้โหได้ตั้งหลายถุงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แค่อยู่บ้านง่ายๆ พับถุงกระดาษไปร้อยลูกปัดไปก็ได้ก็ได้ได้เงินมาใช้แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะขั้นตอนที่สองนะคะ เมื่อเราทำภารกิจเสร็จหรือว่าทำงานนั้นเสร็จใช่ไหมคะ พับถุงเสร็จร้อยลูกปัดเสร็จค่ะ งานมันจะยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จะเป็นงานออนไลน์ที่เป็นเหมือนเป็นโจทย์ให้เราทำที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีเงินที่ต้องวางมัดจำ คือตอนแรกเนี่ยเราพับถุงเราได้เงินใช่ไหมคะ ต่อไปเขาก็จะหลอกว่าอาจจะให้ไปเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ ถ้าทำได้เนี่ยก็จะได้เงินที่จำนวนมากขึ้น แต่ก่อนที่คุณจะไปทำเนี่ยนะ คุณจะต้องวางเงินมัดจำก่อน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นงานที่มันมีการแข่งขัน มีคนต้องการที่จะทำเยอะมากเลย เพราะงั้นเนี่ยเราจะรับประกันได้ยังไงว่าคุณจะทำงานให้เราได้ตามยอดที่เรากำหนดไว้ เพราะงั้นขอวางเงินประกันมัดจำหน่อยนะคะ เขาก็จะหลอกสร้างความน่าเชื่อถือแบบนี้นะคะ ว่าให้วางเงินมัดจำหรือว่าอาจจะถึงขั้นชวนลงทุนเลยนะคะ เขาอาจจะบอกว่าเนี่ยธุรกิจการทำสิ่งเหล่านี้การเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยรายได้ดีมากเลย คุณสนใจที่จะมาเป็นหุ้นส่วนกับเราไหม มาลงทุนกับเราไหม เขาก็จะให้คุณวางเงินลงทุนนะคะ เพื่อที่จะรับผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยพอเราตอนแรกเราไปทำงานง่ายๆ แล้วเราได้รายได้ดีใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้เราก็ได้ส่วนแบ่งจากกิจกรรมเหล่านี้งานเหล่านี้ได้สิ เพราะงั้นเราลงทุนไปก็ไม่น่าจะเสียหายนะคะ เราก็สามารถที่จะมีรายได้ได้ อันเนี้ยเราก็จะหลงเชื่อนะคะ เพราะว่าแรกเริ่มเนี่ยเราได้ผลตอบแทนกลับมาใช่ไหมคะ แต่พอเราลงทุนไปเยอะๆ จ่ายเงินมัดจำไปเยอะๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับผลตอบแทน หรือแม้แต่เงินที่ลงทุนไปเราก็ไม่ได้รับคืนมานะคะ ซึ่ง กติกาของมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จะบอกไว้นะคะ แต่อาจจะบอกหลังจากที่ทำข้อตกลงกันไปแล้วว่า คุณวางเงินมัดจำได้ วางเงินลงทุนได้ แต่คุณจะไม่สามารถขอเอาเงินนั้นคืนได้ คือไม่สามารถถอนเงินนั้นคืนได้ภายในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่าอาจจะต้องเป็นหนึ่งปีสองปีก็คือวางไว้ให้มันยาวนานที่สุดนะคะ เพื่อที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะคืนเงินให้เรานะคะ อันนี้เขาอาจจะบอกว่าคุณจะถอนเงินไม่ได้นะ เงินมัดจำไม่ได้จนกว่าคุณจะมียอดไลค์ครบ หนึ่งหมื่นยอดไลค์อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามียอดแชร์ครบ หนึ่งหมื่น ยอดแชร์อย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราก็จะคิดว่าอ๋อง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้คืนมาแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเงื่อนไขสร้างเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาเพื่อยังไงเราก็ไม่สามารถทำสำเร็จค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับเงินการวางมัดจำเป็นการประกันงานนั้นไว้คืนมานะคะ ทีนี้ ถามว่าการหลอกลวงที่เราพบบ่อยค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้รับโทรศัพท์ใช่ไหมคะว่าเอสวัสดีค่ะดิฉันจาก พนักงานของบริษัท แห่งหนึ่งนะคะ แพลตฟอร์มแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียนะคะ มาชักชวนเชิญชวนให้ทุกคนไปทำงานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหมคะ โทรมาชักชวนบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทนี้นะคะ โทรมาเชิญชวน เนื่องจากว่าเห็นคุณใช้บริการแอปพลิเคชันของเราอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะคะ มาร่วมทำงานกับพวกเรา แล้วก็เขาจะบอกว่า มิจฉาชีพค่ะจะใช้โทรศัพท์แล้วก็อาจจะเป็นทุกวันนี้นะคะ ก็คือ advance ขึ้นไปอีกนะคะ มิจฉาชีพก็คือใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือที่เป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนในประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะยิ่งหลงเชื่อไปใหญ่ว่าอ๋อมันเป็นเบอร์ที่มีตัวตนอยู่จริงๆนี่เป็นเบอร์ที่อยู่ในประเทศไม่ใช่เป็นพวกต่างประเทศต่างชาติที่มาหลอกลวงเรานะคะ แล้วก็ เขาก็จะโทรมาหาเราแล้วก็แนะนำตัวค่ะว่ามาจากบริษัทชั้นนำหรือว่าบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่เรารู้จักกันดีนะคะ แล้วก็จะบอกว่า อยากจะชวนไปทำงานเพราะเห็นว่าคุณเนี่ยใช้บริการแอปของเราอยู่นะคะ แล้วก็คุณสนใจไหมยังไงนะคะ ก็คือเราก็จะเสนองานที่มันงานง่ายๆเลยแค่กดไลค์กดแชร์อย่างที่เล่าไปนะคะ แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่น ก็คืออาจจะขึ้นอยู่กับจำนวนยอดไลค์ยอดแชร์นั้นนะคะ แล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ พอเราหลงเชื่อใช่ไหมคะ มิจฉาชีพก็จะ ให้เราเนี่ยกดหัวใจในในแอปพลิเคชันนั้นนะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ในแอปพลิเคชันนั้น แล้วก็ให้แคปหน้าจอค่ะ ส่งมาให้มิจฉาชีพ ในระยะเริ่มแรกมิจฉาชีพก็จะจ่ายเงินให้คุณจริงๆค่ะ คุณจะได้รับเงินนะคะ เป็นค่าคอมมิชชั่นนี้จริงๆ ได้รับเป็นเงินสดมาจริงๆเลยนะคะ โอนเข้าบัญชีเรามาแล้วก็จะเกิดความตายใจแล้วว่าเฮ้ยทำงานแค่นี้ได้เงินแล้วนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าทำเพิ่มอีกเราก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะคะ ทีนี้มิจฉาชีพค่ะก็จะ เชิญชวนชักชวนแล้วก็ดึง ผู้เสียหายนะคะ หรือว่าตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกจำนวนมากนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าหุ้ยมีคนที่ร่วมทำธุรกิจหรือว่าทำงานแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พอไปอยู่ในกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวแล้วว่าเอ้ยเขามีโพสต์เชิญชวนกันยังไงมีแลกเปลี่ยนกันยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มิจฉาชีพ ก็จะส่งภารกิจหรือว่าส่งงานมาให้ทำนะคะ แล้วก็จะให้ยอดเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะ ทำแค่นี้ได้เงินเท่านี้ ถ้าทำมากขึ้นได้เงินเพิ่มมากขึ้น สามเท่าห้าเท่าว่ากันไปนะคะ ทีนี้พอผู้เสียหายเริ่มที่จะ เอาเงินไปลงทุนไว้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ มีเงินสะสมจากรายได้ด้วย มีเงินลงทุนที่เราเอาไปวางไว้ด้วยเนี่ย พอผู้เสียหายจะถอนเงินขอเงินส่วนแบ่งนั้นคืนมานะคะ ก็จะอ้างว่าเราทำผิดขั้นตอนบ้างล่ะต้องโอนเงินเข้าไปเพิ่มเพื่อปลดล็อกนะคะ เพื่อให้ได้ยอดก่อนถึงจะถอนเงินทุนคืนมาได้นะคะ มิจฉาชีพก็จะ อ้างสารพัดอย่างเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับเงินนั้นกลับคืนมาได้นะคะ ทีนี้ พอเรามาถึงจุดนั้นแล้วนะคะ เราก็จะมาแชร์ทุกท่านว่าเอ๊ะแล้วเรามีวิธีการสังเกตยังไงบ้างนะคะ เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆท่านเองนะคะ ถ้าท่านมีสติในในการที่จะ ดูเรื่องนี้นะคะ ก็จะดูเลยว่าเอ๊ะบัญชีธนาคารที่เราโอนเงินไปอะค่ะ เป็นชื่อบุคคลธรรมดาเลย นางสาวนายนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ชื่อหน่วยงานหรือว่าชื่อของบริษัทนั้นๆเลยที่ที่โทรมาเชิญชวนให้เราไปทำงานนะคะ อันนี้เป็นจุดสังเกตเล็กๆเลยว่าถ้ามีบริษัทไหนโทรมาชวนให้วางเงินมัดจำก่อนนะ คุณต้องวางเงินมัดจำ ห้าพัน บาทเพื่อเริ่มงานกับเรานะคะ หรือว่าคุณต้องลงทุนกับเรานะคะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้น แต่ว่าบัญชีธนาคารที่เราให้เราโอนเงินไปนั้นน่ะกลับเป็นบัญชีธนาคารบุคคลธรรมดาค่ะ เป็นชื่อบุคคล แต่ไม่ใช่ของบริษัทเลยนี่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นของบริษัทจริงๆเนี่ยมันน่าจะโอนเงินเข้าบริษัทหรือเปล่านะคะ อันที่สองค่ะ มิจฉาชีพจะสร้างระบบเพื่อลงทุนมาใช้ประกอบการหลอกลวงเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้ก็เล่าไปแล้วนะคะ ว่าเขาจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆนานานะคะ ดูว่าเฮ้ยมีคนที่ทำงานเหล่านี้อยู่เยอะเลย มีกลุ่มเพื่อนนะ มีตัวตนอยู่จริงๆนะ แล้วก็ทำแล้วรายได้ดีนะ มีแล้วก็มีคนมาแชร์นะคะ ว่าทำแล้วได้เงินมาจริงๆนะคะ แล้วก็เว็บลงทุนหรือว่าเว็บที่เข้าไปทำงานค่ะ จะไม่มี จะไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะดู ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นั้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะไปค้นเพิ่มเติมได้ว่า เอ๊ะ มันเป็น ยู อาร์ แอล ของบริษัทจริงไหม หรือว่าเป็น ยู อาร์ แอล ที่ทำขึ้นมาสำหรับการหลอกลวงโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ มิจฉาชีพค่ะ มักจะใช้ เงินที่เป็นเงินดิจิทัลนะคะ หรือว่าเป็นเงินที่อยู่ในในระบบนะคะ มาหลอกลวง มาหลอกให้ลงทุนนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวเลขเหล่านั้นอยู่จริงนะคะ พอเราที่จะบอกว่าเราได้รับปันผล ได้รับเงินลงทุน ได้รับค่าตอบแทนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตัวเลขนั้นน่ะ เป็นตัวเลขหลอกๆค่ะ ไม่ได้เป็นตัวเลขที่มีอยู่จริง เราก็เลยไม่สามารถที่จะได้รับ ผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนหรือว่าค่าคอมมิชชั่นตามที่เขาโฆษณาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็น เทคนิคหรือว่าเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่จะแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันแบบเอาให้มันชัดๆเลยว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงนะ ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าเราเจอคำเชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเชิญมาทางโทรศัพท์ก็ดี เอส เอ็ม เอส ก็ดีนะคะ หรือว่าผ่านทางอีเมลเนี่ยเราจะต้องมีสติก่อนอย่าเข้าไปติดต่อสมัครงานเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะสมัครงานเนี่ยเราควรที่จะติดต่อไปที่บริษัทโดยตรงนะคะ น่าจะไม่มีนายหน้ามาหางานง่ายๆแล้วรายได้ดีแบบนี้ เราต้องนึกไว้เสมอเลยว่าฉันกำลังถูกหลอกหรือเปล่า ต้องเอ๊ะไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หาข้อมูลให้ถี่ถ้วนว่าบริษัทนั้นมีตัวตนอยู่จริงไหม งานแบบนี้มีอยู่จริงไหมนะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าจะทำงานออนไลน์ที่มีงานง่ายรายได้ดีเนี่ยท่านต้องคิดสักนิดนึงค่ะว่าต้องมีสตินะคะ ไม่หลงเชื่องานง่ายๆได้เงินเยอะและได้เงินเร็วเนี่ยมีอยู่จริงอ่ะอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะ สองก็คือว่าหากเจอการสมัครงานจากบริษัทห้างร้านที่มีชื่อเสียงเนี่ยควรโทรเข้าไปบริษัทโดยตรงเพื่อเช็คข้อมูลที่ถูกต้องก่อนนะคะ บริษัทชั้นนำต่างๆเนี่ยเขาจะมี ลักษณะที่เป็นกลุ่มงานหรือว่าส่วนงานที่เป็นเกี่ยวกับการคนมาทำงานโดยเฉพาะนะคะแล้วก็จะมีชื่อมีที่อยู่ในการติดต่อท่านติดต่อเข้าไปดูก่อนว่าเอ๊ะบริษัทนี้ที่นี่เปิดรับสมัครงานจริงไหมนะคะอันนี้เช็คให้ชัวร์นะคะแล้วก็ บัญชีธนาคารหรือบัญชีการโอนเงินของหน่วยงานนะคะจะมีเครื่องหมาย จะต้องมี ข้อมูลที่สามารถตรวจสอบได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เพจหรือว่าเว็บไซต์ของ หน่วยงานที่เรากำลังจะไปสมัครงานเนี่ยเขาจะต้องมีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็มีดูแล้วว่าเออมีมีตัวตนอยู่จริงๆนะคะแล้วก็สามารถยืนยันในในแพลตฟอร์มนั้นๆได้ด้วยนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ค่ะก็อาจจะต้องดูหรือว่าเช็คนะคะจากโซเชียลต่างๆแล้วก็เว็บไซต์ของหน่วยงานนะคะว่าเอ๊ะบริษัทนี้มีอยู่จริงไหมหรือว่ามีคนมาแชร์มาแบ่งปันหรือเปล่าว่าเฮ้ยเคยถูกหลอกจากบริษัทนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราจะต้องหาข่าวหาข้อมูลนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองประกอบการตัดสินใจของตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็จะทำให้ท่านปลอดภัยจากการถูกหลอกในการที่จะ ไปทำงานออนไลน์นะคะแล้วก็ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนแล้วก็ไม่ได้ผลกำไรตอบแทนอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ค่ะถ้าท่านเจอปัญหาเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นถูกหลอกถูกชักชวนให้ไปทำงานออนไลน์นะคะหรือหลวมตัวโอนเงินไปให้มิจฉาชีพแล้วไม่ได้รับเงินคืนนะคะหรือว่า มีความเสียหายอื่นๆเกิดขึ้นนะคะจากอาชญากรรมไซเบอร์หรือว่าอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยนะคะท่านสามารถที่จะโทรเข้าไปปรึกษาก็ได้นะคะโทรเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีหรือว่าจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องคดีนะคะท่านสามารถโทรไปได้ที่สายด่วนตำรวจไซเบอร์นะคะก็สายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะสายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะตำรวจไซเบอร์ก็ให้บริการเกี่ยวกับภัยออนไลน์กับทุกคนนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะมีเรื่องมีปัญหาก็โทรไปปรึกษาได้นะคะแล้วก็งานนะคะที่เป็นงานง่ายรายได้ดีนะคะอาจจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการที่จะค้นหาข้อมูลแล้วก็ไปร่วมงานนะคะบางทีเราต้องดูข้อมูลให้รอบด้านนะคะดูเยอะๆอ่านเยอะๆแล้วก็เช็คให้ชัวร์นะคะว่าเขามีตัวตนอยู่จริงไหม รายได้ดีจริงไหมแล้วถ้ามีการ ชวนไปร่วมลงทุนนะคะหรือว่าชวนให้วางเงินประกันเพื่อเป็นการมัดจำ เกี่ยวกับการเริ่มงานเนี่ยท่านก็ต้องเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะฉันกำลังจะถูกหลอกหรือเปล่าอาจจะต้องพูดคุยนะคะแล้วก็ขอเอกสารหลักฐานมาดูนะคะให้เกิดความมั่นใจว่าอ๋อฉันทำงานทำงานกับบริษัทจริงๆคนที่ต้องการจ้างงานจริงๆไม่ใช่มิจฉาชีพมาจ้างงานนะคะก็ เตือนภัยกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็ป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ไขกันทีหลังนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสตินะคะกับการที่จะถูกหลอกไปทำงานออนไลน์นะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะไม่ตกเป็นเหยื่อกับการถูกหลอกไปทำงานออนไลน์นะคะแล้วก็สาระดีๆวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.